สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับทัพพีตีหม้อนะคะ วันนี้เราจะพามาทำข้าวเหนียวสังขยาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ วันนี้เราใช้ไข่อยู่ที่ประมาณ สิบ ฟองนะคะ เป็นไข่ไก่ ห้า ฟอง แล้วก็ไข่เป็ด ห้า ฟองนะคะ เพื่อความ นุ่มเวลาเรานึ่งออกมาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะ ห้าร้อย กรัมค่ะ แล้วก็เราจะมีหัวกะทิอีก ห้าร้อย กรัม พร้อมกับน้ำตาลทราย สี่ร้อย กรัมเหมือนกันนะคะ เอาไว้มูนข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยนะคะ ใบเตยตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ใบนะคะ ใบมันใหญ่เราก็เลยเอามาตัดครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดู วิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราตีไข่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ไข่สิบฟองค่ะ หลังจากที่เรา ใส่ลงไปในภาชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราใช้หัวกะทิค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้ใบเตยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ขยำได้เลยค่ะ ขยี้ขยี้ใบเตยนิดนึงนะคะ น่าจะได้ที่แล้วค่ะ แล้วเราก็เอาใบเตยที่เราขยำเนี่ยออกนะคะ หลังจากที่เราขยำเข้ากันแล้วนะคะ เรามากรองอีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็พักน้ำสังขยาของเรานะคะ ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่จะนำไปนึ่งนะคะ หลังจากเราพักไว้ประมาณได้ประมาณสักสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็มาดูอีกทีนึงอะค่ะว่าสังขยาที่เราทิ้งไว้อะค่ะ มันมีฟองหรือเปล่านะคะ ถ้ามีฟองนะคะ เราใช้ช้อนตักฟองออกค่ะ เราใช้ ซึ้งแล้วก็ใส่ถาดที่เราจะ มานึ่งสังขยานะคะ เอาตะแกรงมานะคะ กรองลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ตักฟองออกนะคะ อันนี้จะเป็นหม้อที่เรา ตั้งให้น้ำเดือดรอแล้วนะคะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ เพื่อความหอม ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาค่ะ หรี่ไฟกลางนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สังขยาเราเริ่ม ฟูขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เราจะเปิด ฝาทุก สิบ นาทีนะคะ กัน ไม่ให้ น้ำในฝาเนี่ยค่ะ มันหยดลงไปใส่ตัวสังขยาค่ะ มันจะทำให้หน้าสังขยาเราไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นคือทุก สิบ นาทีเราจะมาเปิดฝานะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูสังขยาของเรานะคะ หลังจากนึ่งผ่านไปแล้วประมาณ สักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ แทนจะบอกว่า มีเรื่องจะสารภาพ เมื่อกี้ลืมมาเปิดหม้อค่ะ ทำให้หน้าสังขยาเรา แตกหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนสุกอีกทีนึงนะคะ สังขยาเรานะคะ สุกเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกับข้าวเหนียวมูนกันนะคะ ข้าวเหนียวเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ปิดไว้อีกสักประมาณห้านาทีนะคะ เรามาทำน้ำกะทิมูนข้าวเหนียวนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ เปิดไฟค่ะ น้ำตาลค่ะ สี่ร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยใบเตยนะคะ แล้วเราก็จะคนใบเตย น้ำตาล แล้วก็น้ำกะทินะคะ ให้มันมีความหอม แล้วก็ให้เนื้อละลายเข้ากันนะคะ เติมเกลือลงไปนะคะ เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใช้ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เทน้ำกะทิค่ะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ฝาปิดไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาคนข้าวเหนียวอีกรอบหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากข้าวเหนียวเราครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ที่เราพักไว้นะคะ ข้าวเหนียวเราก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เม็ดสวยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักสังขยาวางได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวสังขยาค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทัพพีตีหม้อด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ